สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเหมียว ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า พลังงานกับชีวิต เรื่องการเปลี่ยนพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้อย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนกันมาในสัปดาห์ที่แล้วกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องของพลังงานที่เราได้เรียนมาในสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่ แต่แสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งของต่างๆได้ โดยพลังงานมีหลายรูปแบบได้แก่ พลังงานความร้อนทำให้วัตถุเกิดความร้อน พลังงานเสียงทำให้วัตถุเกิดเสียง พลังงานแสงทำให้วัตถุมีแสง พลังงานไฟฟ้าทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ พลังงานกลเป็นพลังงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ วันนี้เราจะมาเรียนและทำการทดลองในเรื่องพลังงานหนึ่งเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านทำเป็นคิดเป็นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้ทำเพื่อสำรวจและระบุการเปลี่ยนพลังงานหนึ่งไปอีกพลังงานหนึ่ง และอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมวันนี้ได้แก่ไม้บรรทัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตารางบันทึกผลในตารางที่หนึ่งนะคะ จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำสองกิจกรรมคือ หนึ่ง เคาะไม้บรรทัดบนโต๊ะ สอง ถูฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ให้นักเรียนเริ่มทำการทดลองได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมในแต่ละข้อ นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลการสังเกตลงไปในช่องผลการสังเกตด้วยนะคะ และถ้านักเรียนบันทึกผลในช่องผลของการสังเกตเสร็จแล้ว ต่อไปให้นักเรียนไปทำในช่องผลการอภิปรายค่ะ ถ้านักเรียนบันทึกผลลงไปในตารางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าผลการสังเกตของนักเรียนและผลการอภิปรายของนักเรียนเหมือนหรือแตกต่างจากของครูอย่างไร ข้อหนึ่ง เคาะไม้บรรทัดบนโต๊ะ การเคาะไม้บรรทัดบนโต๊ะ นักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานใดไปเป็นพลังงานใด เราได้ยินเสียง เสียงที่เราได้ยินมาจากพลังงานกล ซึ่งเป็นพลังงานของไม้บรรทัดก่อนที่จะเคลื่อนที่ไปเคาะโต๊ะ เมื่อไม้บรรทัดสัมผัสกับโต๊ะ จะเปลี่ยนจากพลังงานกลไปเป็นพลังงานเสียงนั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้น มีการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานกลไปเป็นพลังงานเสียง ต่อไป การถูฝ่ามือ นักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนพลังงานใดไปเป็นพลังงานใดกันบ้างคะ เมื่อเราถูฝ่ามือ เราจะรู้สึกร้อนและมีเสียงเกิดขึ้น เสียงที่เกิดขึ้น แสดงว่ามีการเปลี่ยนจากพลังงานกลไปเป็นพลังงานเสียง ส่วนที่เรารู้สึกร้อน แสดงว่ามีการเปลี่ยนจากพลังงานกลไปเป็นพลังงานความร้อน ดังนั้น การถูฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานกลไปเป็นพลังงานเสียง และพลังงานความร้อนค่ะ ถ้านักเรียนทำตารางบันทึกผลตารางที่หนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตารางบันทึกผลในตารางที่สองกันต่อนะคะ ในตารางบันทึกผลตารางที่สอง ให้นักเรียนสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านมาหนึ่งชนิด เมื่อสำรวจเสร็จแล้ว ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นให้สวยงาม พร้อมกับบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานอะไรได้บ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ลงมือสำรวจและทำกิจกรรมให้สมบูรณ์เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาและกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำกันไปในวันนี้ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ